สวัสดีค่ะ
กระแส The White Lotus season สาม ตอนแรกนั้นดีเกินคาด เอช บี โอ เผยว่ากวาดผู้ชมในสหรัฐได้นับล้าน ดันกระแสเกาะสมุยในสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในสหราชอาณาจักร แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เหรอ
พร้อมกันนี้ผู้ชมก็ไม่คาดคิดว่าการแสดงของลิซ่าในครั้งแรกนั้นจะดีเกินคาดในบทของมุก และมุกกับต๊อกแท้ที่จริงแล้วรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก และคลิปนี้สนับสนุนโดย Egg All Day โทสแซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปากโกเด้นฟิชกุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิคอนด็อกชีสยืดบูเดชิแกรามยอนในซุปกิมจิข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลยน้ำมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล face cream นม brown sugar บูรินจิโซดาวินโลลินจิทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสติดีขนาดนี้ ร้าน Egg All Day ร้านอาหารสไตล์เกาหลีมีทั้งหมด สาม สาขา ทั้งสาขา หนึ่งศูนย์หนึ่ง True Digital Park สาขาหมู่บ้านกลางเมืองบางนาวงแหวน และสาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต มีทั้งแบบนั่งร้าน Take Away และ Delivery สนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง Egg All Day Every Day Your Toast Day กราบสวัสดีคนใจจารีทุกคนครับ ผมนาย Channel The White Lotus season สามนะครับ ตอนแรกถูกปล่อยออกมาแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา และจะปล่อยตอนใหม่ทุกๆ สัปดาห์ ยิงยาวตลอด แปด สัปดาห์หรือ แปด ตอน โดยในตอนแรกเนี่ยนะครับเรียกกระแสได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นแพทริกในบทแซ็กซอน ลูกคนโตแห่งบ้านเลสลิฟที่หมกมุ่นอยู่ในกามราคะอวดซิกแพคพร้อมโชว์กล้ามแขนกล้ามตูดกล้ามใจ ติดเรทติดใจไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงแฟนเก่าของคุณแม่สติปเลอร์ก็มาโผล่ในซีซั่นนี้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับการแสดงของลิซ่าเองก็ได้รับการพูดถึงอย่างถล่มทลายในความเป็นธรรมชาติของเธอ แบบไม่เสียแรงอวยจากไม่ไว้เลยว่าลิซ่านั้นยอดเยี่ยมมากในฝีมือการแสดงของเธอแบบระดับโปรบวกกับเส้นเรื่องที่ไปอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าก็ยังมีความสนุกในฉบับหนังตลกแบบเสียดสี Black Comedy The White Lotus season สาม เปิดตอนแรกในซีซั่นนี้มียอดผู้ชมกว่า สองจุดสี่ ล้านคน เฉพาะในสหรัฐอเมริกาไม่รวมประเทศอื่น เพราะในอเมริกานะครับ เอช บี โอ เองมีฐานสมาชิกในระบบชำระเงินกว่า สี่สิบหกจุดแปด ล้านคน และก็ แปดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนทั่วโลกตามฐานข้อมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการเปิดตัวที่สูงลิ่วขนาดนี้ก็เลยกลายเป็นซีซั่นที่เปิดตัวสูงที่สุดของซีรีส์ The White Lotus เพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากซีซั่นที่ สอง ที่มีผู้ชม หนึ่งจุดห้า ล้านคน และเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับซีซั่นหนึ่งที่มีผู้ชม เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน คนในวันเปิดตัว และภายใน สามสิบหก ชั่วโมงแรกของการเปิดตัวก็มีผู้ชมเพิ่มขึ้นสูงถึง สี่จุดหก ล้านคน หรือเพิ่มขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามรายงานของ Deadline ดอท คอม ที่อิงจากข้อมูลของ เอช บี โอ และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีการคาดการณ์ว่าซีรีส์ในภาคนี้จะมีการเติบโตไปอีก แปด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้แล้วนะครับการเข้าไปของแฟนๆที่เข้าไปร่วมชมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของศิลปินเองรวมถึงแฟนคลับของซีรีส์เรื่องนี้ที่มีมาสามซีซั่นแล้วบางส่วนก็อยากเข้าไปชมเพราะว่าสงสัยในตัวซีรีส์นั้นมีปัญหาในความยืดความยาวหรือบทเบากว่าภาคก่อนๆตามที่นักรีวิวชั้นนำได้รับชมมาก่อนใครในรอบพรีเมียร์ด้วยหรือไม่
Fucking motherfucker.
เรื่องนี้ผมจะพูดให้ฟังต่อไปแต่ใดๆก็คือลิซ่านั้นมาโพสต์บนสตอรี่อินสตาแกรมของเธอเป็นภาพนี้โดยในภาพนี้นะครับเป็นเฟอร์รารี่จำนวนสองคันถ้วนและอยู่ในเกาหลีใต้พร้อมกับข้อความว่ายินดีต้อนรับน้องคนใหม่เข้าสู่ family โดยรถทั้งสองคันนี้นะครับก็คือ Ferrari แปดหนึ่งสอง คันเดิมของเธอและก็มีคันใหม่เข้ามาล่าสุดอย่าง Ferrari Purosangue เอส ยู วี สี่ ประตูราคาเริ่มต้นที่ในเกาหลีใต้นะครับอยู่ที่สิบสองล้านบาทหรือห้าร้อยล้านวอนสั่งจองวันนี้รอไปเลยอย่างต่ำ สองถึงสาม ปีส่วนในไทยคันนี้ราคาไม่ธรรมดาเริ่มต้นที่สี่สิบล้านบาทป๊อดสูลดสี่สิบล้าน <laughs> และนอกจากนี้แล้วนะครับเธอก็ยังเปิด pre-order การ์ตูนในคอลเลคชัน Alter Ego The Official Comic ป๊อดสู่งานมาอีกแล้วเป็นการ์ตูนนะครับฉบับของลิซ่าทำขึ้นมาเองจำนวนห้าสิบหกหน้าพร้อมของแถมจุใจในราคาหกร้อยแปดสิบสี่บาทส่วนเวอร์ชันพิเศษนะครับ custom พร้อมลายเซ็นราคา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทจำนวนหนึ่งร้อยเล่มแรกนั้นหมดแล้วจ้าไม่ต้องหานะจ๊ะ Alter Ego The Official Comic นะครับเขียนโดยนักวาดญี่ปุ่นนามว่ามิโนมิยาบิผ่านความร่วมมือกันระหว่าง Loud Company แล้วก็ Zero Zero Entertainment จากอิตาลีที่เป็นเจ้าของ ซี ทู Comics ในนิวยอร์กและในขณะเดียวกันเอง Born Again ก็เข้า Billboard Hot ร้อยในอันดับที่หกสิบเก้าป้าสูเรียกว่าหวีดกันไม่ถูกกันเลยทีเดียวตอนนี้แฮชแท็กขึ้นอุตลุดมากและลิซ่าเองก็ขึ้นเทรนด์ทุกวันเลยตอนนี้กลับมาที่ซีรีส์กันต่อ <laughs> The White Lotus season สามนะครับผลที่ออกมานะครับจากผู้ชมจากเว็บไซต์วิจารณ์ชั้นนำอย่าง ไอ เอ็ม ดี บี Rotten Tomatoes ก็ได้ผลที่น่าพอใจเช่นกันไม่ว่าจะเป็นคะแนนรีวิวที่ผู้ชมร่วมโหวตผสมกับทีมงานของเว็บไซต์ที่อิงจากคำวิจารณ์อย่าง ไอ เอ็ม ดี บี เว็บวิจารณ์หนังออนไลน์ที่มีผู้ชมนั้นเป็นส่วนสำคัญในการโหวตล่าสุดนะครับตัวซีรีส์เองก็มีอันดับขยับขึ้นมาจากซีซั่นก่อนกลายเป็นรายการทีวีซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอันดับห้าของชาร์ต ไอ เอ็ม ดี บี และในตัวซีรีส์เองนะครับในภาคนี้ได้รับเรตติ้งสูงถึง เก้าจุดแปด เต็ม สิบ จาก ไอ เอ็ม ดี บี และนอกจากนี้แล้วนะครับในเว็บมะเขือเน่าที่รอบที่แล้วนั้นได้เรตติ้งจากนักวิเคราะห์ไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดรอบนี้เพิ่มคะแนนจากผู้ชมเข้าไปด้วยโดยนักวิจารณ์นะครับ Tomato ที่เลือกมากกว่า แปดสิบแปด รีวิวก็ได้รับเรตติ้งที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับผู้ชมนับร้อยที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็โหวตกันฟาดเรตติ้งไปที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันจากทางฝั่งของผู้ชมและด้วยเรตติ้ง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ครับถือว่าเป็นเรตติ้งที่สูงมากๆสำหรับซีรีส์พร้อมกับการวิจารณ์ที่หลากหลายแต่ส่วนมากจะเป็นในแง่บวกมากกว่าโดยผู้ชมนะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าตอนแรกนั้นก็ยอดเยี่ยมเลยวิธีการเล่าเรื่องนี้ก็ยังคงเเหมือนเดิมเหมือนในซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองเลยและมาทำให้แทบจะรอไม่ไหวที่จะดูในตอนต่อๆไปเลยทีเดียวและสำหรับซีซั่นนี้โดยส่วนตัวแล้วชอบความงามบนเกาะสมุยในประเทศไทยส่วนเนื้อเรื่องนั้นก็น่าติดตามด้วยเช่นกันมันเป็นรายการทีวีที่ดูสนุกนะและก็น่าจะเป็นแค่ซีรีส์เรื่องเดียวในตอนนี้แหละที่ดูแล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากจะเผลอผลอยหลับไปเลยก็คือดูสนุกมากโอ้พระเจ้ามันสุดยอดมาก location สวยงามมากแม่เคยคิดว่าจะไปประเทศไทยมานานแล้วเรื่องนี้น่ะนักแสดงก็ยอดเยี่ยมมากตั้งแต่ episode แรกเลยคือดีมากลิซ่าก็เล่นได้ดีเป็นธรรมชาติด้วยเช่นกันต้องตามดูต่อเลยแบบว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงใน episode นี้มันก็เลิศอยู่นะให้โทนภาพที่แตกต่างออกไปจากสองซีซั่นก่อนแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีนะส่วนตัวละครเองก็ดูมีความ real สมจริงมากๆเลยเอาละเอาละเกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและนอกจากนี้แล้วนะครับบน YouTube เองก็มีทิศทางของซีรีส์ที่เป็นแนวบวกด้วยเช่นกันโดยช่องของ Max เองก็มีผู้ชมเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายรวมถึงเว็บไซต์ต่างๆก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้อีกเช่นกันครับเขาบอกประมาณว่าฉันชอบมากเลยที่คนไทยได้พูดภาษาของพวกเขาเองและก็ตัวซีรีส์นั้นก็ชอบมากใช้เพลงไทยด้วยส่วน production ใดๆเอ่ยก็ยอดเยี่ยมส่งมงในการนำเสนอและก็มีการสร้างภาพบรรยากาศที่แบบว่าสมจริงมากๆเลยโดยรวมคือ perfect ก็มีการอวยกันไปต่างๆนานาใดๆนั่นก็คือใน YouTube นี่มีการบอกว่าลิซ่านั้นเล่นได้เรียวมากแล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆและนอกจากนี้แล้วในเวยปัวของจีนเองก็ชมกันให้เกลียวเลยบางก็บอกว่าลิซ่านั้นได้รับความสนใจอย่างมากในซีซั่นนี้แถมการแสดงของเธอนั้นก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีตั้งแต่เริ่มต้นแน่นอนว่าการแสดงของเธอนั้นมันมีความเป็นธรรมชาติและก็น่ารักมากๆตอนแรกก็ชอบไม่ไหวเลยข้อดีของซีรีส์อเมริกันก็คือตัวละครทุกตัวนั้นมีมิติและ
หรอ
character ที่ชัดเจนและก็ไม่ได้ไปยืนเป็นตัวประกอบแบบจืดๆงงงงๆด้วยนะเออก็มีการพูดกันไปและในส่วนของเกาหลีใต้เองอย่างบอร์ดเนติเซนเกาหลีการแสดงของลิซ่าก็ได้รับความสนใจจนติดเทรนด์เป็นกระทู้ร้อนแรงด้วยเช่นกันโดยพวกเขาชมลิซ่านะครับว่าการแสดงของลิซ่านั้นเก่งมากๆเลยแถมกระแสตอบรับจากต่างประเทศนั้นก็ดีคะแนนของซีรีส์เรื่องนี้ก็สูงมากเช่นกันโดยรวมแล้วการแสดงของลิซ่านั้นคือดีมากดีสุดๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงสีหน้าที่ยอดเยี่ยมและก็การพูดภาษาอังกฤษของเธอก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากคือสำเนียงดีเลิศเวอร์
He's a very famous man in
แต่ใดๆก็คือคำวิจารณ์เกี่ยวกับการแสดงของลิซ่านั้นมันเป็นในทิศทางที่บวกหมดเลยแถมนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ก็อวยเธอหนักด้วยว่าเธอนั้นมีพรสวรรค์แสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติซึ่งมันดีมากๆที่เรื่องนี้นั้นไม่ได้มาจากฝั่งแฟนคลับที่อวยกันเองก็ถือว่ากระแสตอบรับนั้นดีจริงๆจริงๆลิซ่านะเธอก็เก่งโพ ดงานก็ยุ่งมากแทบไม่มีเวลาซ้อมขนาดนั้นเธอก็ยังจัดการได้นับถือจริงๆนับถือสุดๆนับถือจัดๆเธอพิสูจน์ตัวเองในวงการหนึ่งมาแล้วตอนนี้เธอกำลังจะพิชิตอีกวงการหนึ่งป๊าสูน่าทึ่งคักนี่บนเวทีก็ว่าเธอนั้นเก๋วแล้วนะเวลาเธอนั้นแสดงบนเวทีก็ไม่ได้รู้สึกว่าการ
เหรอ
acting ของเธอนั้นมันเล่นใหญ่แบบรัชดาลัยเธียเตอร์อะไรแถมการแสดงออกทางสีหน้าของเธอนั้นก็ทำได้ดีโดยตลอดจนคิดว่าเธอนั้นน่าจะแสดงละครได้อย่างเป็นธรรมชาติแบบว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าหงุดหงิดหรือว่าเก่งอะไรไม่ได้มีความตังหงิดตังหงิดอะไรเลยการแสดงของเธอนั้นเป็นธรรมชาติมากรักเธอ
Wow.
ขอบคุณค่ะ
จริงๆในบทของเกาหลีใต้เนี่ยครับโอ้มีการชมเยอะเลยแล้วก็เข้ามาป่วนน้อยมากปกติเนี่ยจะมีเข้ามาแซะแล้วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้างอันนั้นบ้างอันนี้บ้างแต่อันนี้คือใดๆส่วนใหญ่จะชมก็เรียกว่าเป็นกระทู้ทรงคุณค่าแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้ในบอร์ดของเกาหลีใต้ไปละกัน <laughs> และแน่นอนครับว่าการแสดงของลิซ่านั้นได้รับเสียงชื่นชมเป็นจำนวนมากจนแฟนๆเหล่านั้นไม่คิดว่านี่คือการแสดงเดบิวต์ในฐานะนักแสดงของของเธอเลยมันตรงกันข้ามมากราวกับว่าเธอนั้นผ่านการแสดงมาแล้วหลายต่อหลายเรื่องจนเธอนั้นตีบทแตกแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอเป็นมุกจริงๆเป็นพนักงานสาวของโรงแรมที่มีหัวใจบริการไม่ใช่ลิซ่าที่เรารู้จักกันบนเวทีและแน่นอนครับว่าการเข้าถึงบทมุกนี้ที่จะต้องร่วมเล่นกับไก่ต๊อกนั้นมันมีเบื้องหลังก่อนที่จะมาเป็นการแสดงที่ธรรมชาติธรรมชาติราวกับคนคนหนึ่งจริงๆในซีรีส์มันมีเรื่องราวมาก่อนโดยไก่ต๊อกหรือว่าคุณเทมทับทิมทองเนี่ยนะครับได้ออกมาเผยเรื่องราวเบื้องหลังการแสดงที่แนบเนียนนี้ไว้กับทางฟอบพร้อมกับลิซ่าด้วยซึ่งเป็นการพูดคุยในหัวข้อของการสัมภาษณ์ทางฝั่งฮอลลีวูดในหมวดของบันเทิงว่าจริงๆแล้วนะเบื้องหลังมันมีอยู่ว่าลิซ่านะเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆลิซ่ามีความน่าทึ่งเอามากๆครับเธอนั้นมีความเป็นกันเองแบบว่า friendly สุดๆซึ่งตอนนั้นนะครับผมมีความประหม่าเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกันเลยลิซ่าก็ทำให้มันจางหายไปอย่างง่ายดายด้วยประโยคที่ว่าดื่มกันไหมแล้วก็พูดคุยกันเถอะคือลิซ่าพยายามทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเธอด้วยการชวนไปทานข้าวกลางวันบ้างไปดินเนอร์บ้างอันนี้ก็พูดไว้ประมาณนี้ในฟอบครับและนอกจากนี้แล้วนะครับใน จี คิว ก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณเทมด้วยเช่นกันโดยคุณเทมบอกว่าตัวละครของมุกแล้วก็ไก่ต๊อกนั้นจริงๆนะรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วแต่ทว่าไก่ต๊อกเองไม่กล้าพูดกับมุกมีความแบบอยากจีบแต่ว่าก็มีความเขินอายนิดๆอายหน่อยๆยิ้มนิดๆทุกครั้งที่อยู่กับมุกด้วยความที่เขินสาวอะเนาะแต่ขณะเดียวกันนะครับเวลาอยู่คนเดียวหรือที่อื่นแบบว่าไร้มุกเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งมี character อีกแบบหนึ่งฉะนั้นสองตัวละครนี้นะครับจะต้องสนิทกันมากๆทางกองนั้นก็เลยจับทั้งคู่นั้นให้อยู่ด้วยกันตลอดไม่ว่าจะเป็นกินข้าวหรือว่าทำกิจกรรมใดๆเพื่อทำความรู้จักกันให้มากขึ้นเวลาเข้าเซตหน้ากองจะได้ feel แบบที่สนิทกันจริงๆก็เรียกว่าทั้งคู่นั้นทำงานหนักมากโดยเฉพาะลิซ่านะครับที่ทำงานหนักมากเลยแหละเพราะว่าช่วงที่ถ่ายทำซีรีส์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพั พันยี่สิบสี่ ลากยาวมา หกเจ็ด เดือนลิซ่าก็ถ่ายทั้งนิตยสารออกงานอีเวนต์ร้องเพลงถ่าย เอ็ม วี รวมถึงปล่อยเพลงใหม่ในอัลบั้ม Alter Ego จนเธอนั้นบอกว่าทำงานหนักมากจริงๆในปีที่ผ่านมาแทบจะไม่มีเวลาพักเลยขณะไปกินข้าวกับอลิสเองก็ยังต้องคุยเรื่องงานและขอพูดถึงเรื่องลิซ่ากับคุณเทมนิดนึงนะครับจริงๆแล้วลิซ่ากับคุณเทมนะเจอกันครั้งแรกที่กองถ่ายในงานเลี้ยงของทีมงานและก็นักแสดงนะครับและนอกจากนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นผ่านคอมเมนต์ต่างๆมากมายเลยก็คือบรรยากาศในประเทศไทยโดยเฉพาะเกาะสมุยก็มีการพูดถึงเป็นอย่างมากและได้รับความสนใจด้วยเช่นกันเรื่องนี้นะครับ Globe Trender รายงานว่า เอช บี โอ นั้นกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยมีการค้นหาเกี่ยวกับวันหยุดที่เกาะสมุยพุ่งสูงขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ซีรีส์นั้นจะฉายในเดือนกุมภาพันธ์ตามข้อมูลใหม่จากโอโพโดในสหราชอาณาจักรซึ่งสอดคล้องกับทางฐานเศรษฐกิจที่รายงานว่าโรงแรมโฟร์ซีซั่นเกาะสมุยที่เป็นสถานที่ถ่ายทำหลักของเรื่องนี้นั้นมีอัตราปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากว่ามีความสนใจจากแฟนๆของซีรีส์เป็นจำนวนมากและนอกจากนี้แล้วก็มีการค้นหาห้องพักบนเกาะสมุยสูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหากเทียบกับสถานที่อื่นๆที่ผ่านมาก็จะพบว่าทั้งเมาอีในฮาวายจากซีซั่นที่หนึ่งหรือเกาะซิซิลีที่อิตาลีในซีซั่นที่สองนั้นมีแฟนๆของซีรีส์เรื่องนี้ตามรอยเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกที่เชกเช่นเดียวกันกับ Agoda Thailand ที่ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวแรงกระเพื่อมจากซีรีส์เรื่องนี้ว่ามียอดค้นหาที่พักบนเกาะสมุยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และความสนใจจากฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นเพิ่มขึ้นเกือบสองในสามหรือกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมากลายเข้ามาเป็นหนึ่งในห้าประเทศที่มีการค้นหาที่พักบนเกาะสมุยมากที่สุดของ Agoda
Oh wow. Mm-hmm. Yeah.
ก็เรียกว่ากระแสซีรีส์เรื่องนี้ดังมากๆและก็มีกระแสไปทุกภาคส่วนนั่นเองรวมไปถึงเพลงไทยและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ